สวัสดียามเช้าเช้าค่ะ สวัสดียามเช้า สำบายดียามเช้าพี่น้อง ยามเช้าเช้ามื้อนี้ อ่า สิไปช่วยงานจะไปช่วยงานทำบุญบ้าน ทำบุญตักบาตรวันนี้นะคะ พุ่นละพี่น้องกลุ่มทางใต้ทำบุญตักบาตรก็จะไปช่วยงานทำอาหารตอนเช้า ไปซอยไปซองเบิ่งก่อนพี่น้อง มื้อนี้อากาศหนาว อากาศเย็นพี่น้อง อากาศยามเช้านี่เย็นเย็น บรรยากาศก็ดีอยู่ จากบ้านเฮาไปบ้านงาน ไปไปเฮียนงานเพิ่นนี่ ระยะทางก็สิประมาณห้าร้อยเมตรพี่น้อง ห้าร้อยเมตรได้อยู่เนาะ ประมาณนั้น ผู้เพิ่นเฮ็ดงานบุญทำบุญตักบาตรมื้อนี้ก็เป็น เป็นพี่สาวจ้ะ เป็นพี่สาวนะคะ งานพี่สาว ก็จะไปช่วยงานหมู่บ้านกับมือเตรียม ก็มาช่วยงานอยู่นี่แหละค่ะ ทั้งวันเมื่อวาน มาอยู่ทั้งวัน แต่วันนี้ก็มาประมาณ ขณะนี้เวลาก็ประมาณห้านาฬิกา ประมาณห้านาฬิกาพี่น้อง งานงานเพิ่นก็เสียงจอกแจกจอแจแล้ว มีคนบ่
โอ้ยเห็นหุงอยู่บ่
จ้า ไป
<laughs>
สวัสดียามเช้าเช้าจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยมามองนี้ มามองนี้เนี่ย
โอ้ มาแต่เช้าเนาะพวงเงินเพิ่นคือว่าเพิ่นสิไปให้ไอ้ตื้นปั้นให้
จ้ะ
หนูบ่ได้ว่า
ติ
พูนผู้ตรวจสั่งการเพิ่นว่า
สั่งการ
เอาเหรอ
การมาท่านมา
อืม หนูไปตลาดเพิ่นว่ากูจะเอายานางไปให้
แต่ของหวานเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอง
เหรอ
อืม
ไอ้
แม่นาง
เพิ่นเริ่มตั้งแต่สิเฮ็ดบักมี่ผู้นี้มา อย่าเบาพื้น
ยายถ้าเอาเขา
ขณะนี้กำลัง
โอ้ย ครีเอเตอร์
เอาหยังก่อน
อันนี้หนังหมู
มือเสาไฟใหม่หมอไปแล้วหัวหนึง อยู่สองคน
ใจเขา
เฮ็ดไฟใหม่หมอ
โอ้ย อย่านั่งสิเราไปอย่านั่งเจ้าได้นี่
นึ่งข้าวเหนียว
นั่งเข้มไปอ้อยนั่น
เอ้า
อย่านั่งเจ้าได้แก
เนาะอันไหนมางามาทางพี่ที่นั่งพี่นี่
เดี๋ยวคุณดีดี
จ้ะ
เออจังว่าบอกเพิ่นนั่นน่ะ
พอยิวิทพอยิวิทอยู่ในเฮียนเฮียนเฮียนในเงินห่วงบ่คุณเด้
มามาพี่อ้อยแป้วอี้ไม่เพิ่นเนี่ยผุนอ้อย อะ
บ่
แม่นเป็น
เพิ่นมามาลักอีหยัง
ใบใหญ่ๆหนา
นั่งบ่ได้บ่
รักอย่านั่งว่าซั่นดอก
ตามโพดบ่ บ่นั่นเก้าอี้
เฮียนนี่แปลกับคุณดี
ข้างในเป็นกระเตรียมเรียบร้อยจ้ะ คุณเจ้าของเพิ่นกำลัง
ได้แล้วหมดแล้ว
จือจะจือจะมาสิเป็นเฮาจะตื่น
เบิดและบ่
เดี๋ยวพ่อน้องมาให้ยังใส่ถุง
จักหน่อไม้ซ้ำใดจังสิกาน้ำถือ
น้องไม่มีละเครื่องหมอนี่ล่ะ นั่นคอยเอาไปเนี่ย
สวัสดียามเช้าจ้ะ
ไปหาหมอหมอหยังก็หมอน้อง
มุมทางนี้ทำอะไรบ้างเนาะทางนี้
วนสักครู่
กวนสักครู่
จ้า
อันนี้นึ่งนึ่งผักนึ่งปลาลวกผักบ่
ที่ลวกผักใส่หนึ่งปลา
จ้ะ เว้าพื้นนั่งอันนี้นี่เพิ่นย่านกล้อง
อืม
โอ้นั่งอันนั้นก็ย่าน
ย่านคือกันล่ะเนาะ
อ่าเพิ่นย่านไม่เป็นไรคันย่านก็บ่ได้บ่เอาดอก เดี๋ยวมันสิติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพิ่นบ่อยากออกกล้องพี่น้องทางนี้
ต้องไปหาดอกความหากันยิ้มใจดี
จ้ะ แม่น
แล้วก็ดาว
อืม
ลี่เลยมันบ่
นี่ก็ได้คือกันนี่
จ้าบ่เป็นหยัง
นี่ก็โอเคนี่ อืม
เดี๋ยวเขาสิว่า
เออ
อ่า
เป็นพี่น้อง
อืม
บ่อยากบ่อยากเป็นพี่น้องบ่
เดี๋ยวไม่เห็นหน้าเขาสิว่าพี่น้องอะไรแต่พี่น้องสิว่า
เออเออนี่แกงหน่อไม้พี่น้อง เออ อันนี้หน่อไม้ สิแกงหน่อไม้เมนูเฮามื้อนี้เมนูเฮามื้อนี้ก็สิมี หนึ่งปลา นึ่งปลา ตำแจ่ว แกงหน่อไม้ ลาบหมู แล้วก็
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปหาหมอน้องนุชน่ะ
อ่าลาบหมูขนมจีน ซุปบักมี่เนาะ พี่น้อง
แต่ว่าจะเก็บไป
ฝั่งนี้ก็เป็นของหวาน
ลูกมาเอาเด้อว่าซั่นว่า
ของหวาน
หวานมะขามเทศ
ข้าวต้ม ข้าวข้าวโพด ชื่อว่างใดก็พ่วงของหวานเพิ่น
สาคู
สาคู
สาคูข้าวโพด
อ่อน
สาคูข้าว
ของหวานรวมมิตรค่ะ
เอ่อของหวานร่วมมิตรสาคูข้าวโพดอ่อน
รวมมิตร มั่นหยังก็ค่อยลืม มั่นพาว
มันอีอ่อนบอกมันเผา
มั่นพาวข้าวโพดสาคู
มันพร้าวข้าวโพดสาคู ของหวาน เมื่อใดของร้านล่าเปิดตัว
ไป
เอาเปิดตัวงานเมียนั่นไม่ลืม
มันนี่ล่ะ
บ่ตอนไหนล่ะ
เดี๋ยว
เมียน้อยกว่า
ตายได้สิเบิดเรา ตายได้สิเบิดแล้ว โอ้ยมันเห่า ขายมันตายขายมันตาย มันเครียดว่าขายเป็นเขาเจ้ามา
ขนาดใหญ่เด้หม้อพี่น้อง
กูว่าเสียวมาเรียกอีก
กู โอ้ยเครียดว่าหมูหนี
มันซื้อเตียงบริจาค
เออเขาเจ้ามา
บ้านเตียงอันเมื่อนสองเอาน้ำอสมนั่นหมื่นหนึ่งแล้ว
อยากได้
บ้าน บ้านน้ำสอรออีกบ้านครัวบ้านยังก็ได้บ้านนั้น
เดี๋ยวจะครู่พี่น้องเดี๋ยวจะครู่จัง
บ้านน้องจอกอีกมาเบิดทีบนางร่ำกับมาข่อยว่าได้ไปซุ่มเพิ่น
ติดตามตอนทำพิธี ช่วงเช้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้ทำงานจักหน้อย
นั่นแล้ว
ทำงานซอยเขาเจ้ากันพี่น้อง
สามเนี่ยนี่แหละเพิ่นตามมา เออ
แม่น
นั่นล่ะ
โบราณเอิ้นหาลุมลางสิเฮ็ดบุญเฮียน
หาผ้าเขาหาลุมลาง
เอาตัวมานั่ง
เดี๋ยวบุญเฮียนอยู่ดีๆไปไปไปบอก
หาผ้าเขาให้ผีพี่น้องนี่ อันนี้เขาเอิ้นผ้าเขาผ้าลุมผ้าลางเนาะ
เสียบุญเฮียน
เออ
เอิ้นญาติพี่น้องเจ้าที่เจ้าฐาน
อืม เอานี่ขีดเฮ็ดเป็นบ่
นั่งสักก่อน มาข่อยเอง จับผ้าเข่าเลย อ่ะ มา มาเด้
เออมาเด้อพ่อใหญ่สังแม่ใหญ่สีเอ้ยลูกเฮ็ดบุญเฮียนมา
อ
รับเอา แนวอย่างแนวกินถ้าเฮ็ดหาพ่อหาแม่เจ้าที่เจ้าทาง
ส่งผลบุญไปให้บ่แม่นให้มารับ
ให้มารับเอา
ให้ส่งผลบุญไปให้
บุญกุศลเออ
ให้ได้รับผลบุญผลกุศล
เออ ให้ได้รับผลบุญผลบุญผลกุศลเด้อพ่อแม่เจ้าที่เจ้าทางก็ได้มารับเอา
อืม
ลูกหลานเฮ็ดบุญนั่น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายล่ะ
เฮ็ดบุญหะเฮียนตักบาตรเฮียน
อืม หาลุมลาง
ให้มารับเอาบุญเอากุศลเจ้าที่เจ้าทางเทวบุตรเทวดาทั้งใดก็ได้
ให้รุ่ล่วงไปด้วยดี
อืม อืม ให้ตกทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์ถึงสุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยสาธุ เอาหลายบ่
กลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
กินบ่ได้
เช้าแล้วบัดที่นี้ สว่างแล้วมาดูซิอาหารของเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้เรียบร้อยเนาะอันนี้เป็น เอ่อมันเผาพี่น้องของหวาน ของหวานร่วมที่เฮาเว้าไว้แต่มื้อ เช้าดึกๆพุ่นล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวโพด อันนี้เป็นมันเผา ของหวานของหวานวันนี้เป็นของหวานรวม แล้วก็อันนี้เป็นลวกผัก
ลวกผักจ้า
ลวกผักกินกับแจ่ว
สุดยอดเลยทางแซ่บนี่
จ้ะสอทอเพิ่นมาแต่ดึกๆพุ่น
โอ้ยยาก
บ่ทันได้เมื่ออยู่
แยก
ไป
หน่อไม้ก็บ่ทันได้แกงเนาะ หลายแนวเด้
เดี๋ยวดิ
จ้ะหลายอันหลายแนว อันนี้เป็นนึ่งปลา ตำอะไรจ๊ะ ตำพริก ใส่แกงหน่อไม้เนาะว้าย
จ้า
อันนี้นึ่งปลาพี่น้อง
ปลาค่ะหนึ่งปลา
นึ่งปลา ผัก
เดี๋ยวเด้อจ้ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเกียงย้อน
อากาศก็เย็นๆเนาะบ่ร้อนไคอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้พี่น้องทางนี้ก็แล้วแล้ว
น้ำข้าวปุ้น
อันนี้เป็นน้ำยา น้ำยาข้าวปุ้น อืม น้ำยากะทิเนาะ
ซุปบักหมี่
อันนี้ซุปบักมี่ นี่พี่น้อง
มึงมีมันก็สิแซ่บย้อนกูตำนี่แล้ว
แล้วก็แก้ว เขาเอื่นว่า น้ำพริกหนุ่ม แบบ
ลาบหมู
นี้ ลาบหมู แล้วก็ อันนี้ผักสด ผักสดกินกับลาบ
ดอกไม้เอามาใส่อันนั้นไปล่ะ
ปัญหาบ่ก็จะ
อันมองหันแม่หันขายแม่
โอ้ยพระเจ้าเฮ็ดแล้วพวกมีเงิน
ว่าเพิ่นว่าหาดอกไม้สดหมู่บ้านเพิ่นว่าหาดอกไม้สดมาใส่
เอาบ่ได้ซื้อมาซ้ำบ่
อันนี้เป็นข้าวปุ้น
เดี๋ยวขี่รถหาอีกตัวนึง
ดอกไม้สดว่าซั่นนะ
พี่พี่นี่เอามีดไปเอามีดไปตัดเอาดอกกันนี่นี่
เออเออเอออันนี้ไปตัดเอาดอกนี่ว่าซั่น
อันนี้เป็นหมากไม้พี่น้อง
ไอ้เลยสิไปตัดให้
อันนี้เป็นผ้าจังหัน ผ้าพระพี่น้องกำลังเตรียมอยู่ ทีมงานเรา
ลงน้อยเอานี่อ่ะ
ก็เตรียมไปเรื่อยๆเริ่มงานตั้งแต่ตีสามพุ่นพี่น้อง
ซุปอันนี้ก่อน นี่ มีบ่
เอาที่ขวดนั่นเด้อหน่อยละ น้อยละ ขวดมันน้ำมัน
ปาดนี่เจ้าผู้เดียวได้ในงามนี่ ไง แต่ยังว่าเอาใส่ก้อนหมูแล้วใช้มองอัน เอาทำไงใส่บ่พี่
ของหวาน
ใส่บ่ผ้าโลดแล้ว
ตั้งคุณเด้ ประสาทใส่
ใส่โลด มันบ่ทันได้เต็มปานใดแหม
มาตั้งอันนี้มา
พอดีนั่นล่ะ เจ้าสิผ้าเองบ่ให้คอยผ้าให้ อันที่เขาลงหันก็ได้ยาก พอดีเลยบอกโม่เจ้ามาตัดสีคือสีงามนี่ ใช่หรอ
มีสี
สีแดงส้ม
สีขาวสีแดงแล้วก็สี
เดี๋ยวเอาสีแดงมาใส่มันจะสวยมากเลย
จ้ะยังแต่งโม่พี่น้อง
พี่ดาวมึงมีไงแล้วแน่หรอพี่ดาว
จะ ผ่านมา
ไม่ได้
มาเสียงมาพูด
พี่ได้ถาดไหม
เสียง
ถาดว่างให้ดี
สุไปเด้อคุณลูกบ่ได้ บอกสองคนสุไปเด้อคุณลูกบ่ได้สันหัวดี
เอาเจียวไปใส่หยัง
ใส่หยัง ใส่บักโม่เขา
อุ้ยบ่งาม
เขาจะปาดบักโม่ใส่
มันบ่งาม
ยังเอาใส่ปาดขยะก่อน
อันนี้ลงมาอีกได้บ่ค่ะ
โอ้ยมีดของ
นะเดี๋ยวเรื่องนี้ปาดผักก่อน
เอาว่านี่ใส่สะเดาอยู่ซุ่มยกไปเนาะ หึ
ใส่แล้วได้จ้ะ
บ่
จ้ะอยู่น้ำหนึ่งป่า
อ๋อ
รักษาการบ่ได้เด้
แกงหน่อตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอน
เอาอีก
ใส่ปลาร้า
ใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงนี่ ปลาแดก
จ้า
ตอน อันนี้แหละ
สุดยอดเนาะอีสานเฮา
แนวแซ่บแม่น แม่น
กับย่างแม่น ส้มตำตำบักหุ่งแกงยอดไม้ของอีสานหลัก
แกงหน่อไม้นี่
เฮ็ดจั่งใดสิได้พ้อ
หยัง
เกาหลีหนูมีแมงแคงอยู่หนูไว้ อยู่เรือน
มันสิออกเรียกว่าทัน
เออมันบ่ทัน ลืม ใส่ใส่หน่อยหน่อยก็หอมเดะแมงแคงเนาะ
แม่น แกงตำแกง
ยายจ้า คันคันน้ำปลาแดก อั่น สิหลายหลายมันสินัวโลดล่ะ
แม่นแกงหน่อไม้เราต้องใส่ปลาแดกคลุกๆเขาเอิ้นว่าใส่ปลาแดกคลุกๆพี่น้อง
จ้า จ้า
มันสิแซ่บ มันสินัวนำน้ำปลาแดก
สุดยอดเลยเบิ่งแหน่
ลวกๆหน่อไม้ก่อน
เอาแซ่บแซ่บเลยเด้อเอาแซ่บแซ่บเลย
จ้ะ อันนี้เราแกงหน่อไม้ล้วนๆบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่แนวอื่นเด้อพี่น้อง
อีกจักหน่อยจนหนูคิดว่ามันสิบ่
อันนี้เป็นสูตรอีสานบ้าน มันสิบ่นัว
แม่น คิดว่าสิพอดีล่ะ โอเคจ้า
เรียบร้อยเหลือใส่ผักเนาะ
จ้า จ้าเดียดแล้วก็ใส่ผักค่ะ
ใส่ผักขา ผักชะอมนะพี่น้องใส่ผักชะอม แล้วก็ใส่ผักอีตู
อันนี้
แล้วก็
ข้าวเบียร์
อันนี้ ข้าวข้าวเบื่อ
เออ
ใส่ให้มันเข้มข้น
มันเข้มข้น
อยากกินมันมาจบพิธี
จบพิธี
จ้ะ
อุ้ยอย่าไปเอาออก
เดี๋ยวพามาเบิ่งอันข้างในก่อนพี่น้อง
หาหมองตาย
มาเบิ่งข้างในว่า
แดดซอมาง่ายมานั่งอยู่ผู้เดียว
ทางนี้ก็พร้อมแล้ว
ตากแดดอยู่ทั้งหน้า
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนคือมืดแท้ตอนนี้ยังเช้าอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมจ้ะตอนนี้เราก็พร้อมไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือตั้งแต่พี่น้องป้องปายเราสิมาใส่บาตรมาใส่ข้าวเหนียว เอาบาตรพระมาตั้งแล้วก็สิใส่บาตรเป็นจั่งใดแซ่บบ่แดง
แซ่บจ้ะ
อืมอ่ะประมาณนี้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ
เอาขอยกับเก้าขึ้นเนาะซองหาไปว่ามีคนมีคนเนาะ
ตั้งจนเพิ่งอยู่ว่ามันหยังดอก ปีสามกลัวก็ได้ดอกว่าซั่นเฮาว่า
แกงหน่อไม้ใส่บักเขือพวง
เออ
มะเขือพวงแล้วก็ใส่พริกพริกลาวพริกลาวเยอะๆนั่นไง
ใส่หน่อย จ้ะ
นี่
ยังผักขา
เขาเอิ้นว่าลูกโดด
ผักผักขาก็เรียกมา
จ้ะเดี๋ยวถ่ายมันเดือด
จ้ามันจังบ่ได้
จ้ะ
ลงมาก็มา
ใส่กันลงมาแกงหน่อไม้
ใส่เกียร์มันได้ยาย
ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้จ้ะใส่พริกอ่อน
เงินหยังแน่
ใส่กระตู
เบิดแล้วเด้เบิดแล้วเด้ยายน้อมเดียวเดียวนี่ล่ะ